ไม่เห็นติดแบบนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel อีกครั้งค่ะ เสี่ยบี้กับ
อยากกวนเจ้า มันเป็นมะม่วง
พี่ขมอดเนาะ
เออ
มาละคือสิคึดฮอดกันหลายเบิ่ง
ก็ภาวนาถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วแหละ
ทำนี่ก็โทรหากันพี่น้องจ้า
ก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง
รถเจ้า เลยเนี่ย
ขนาดอยู่นำกันก็ยังอั่น
ซ่อมแล้วซ่อม
นั่นกันเด้พี่น้องจ๋า
เปลี่ยนไป ใจก็ซ่อมไปแล้ว
โอ้เดี๋ยว
อะไรก็ซ่อมมันดูดิ ไปกวนเจ้ามากเลยนะเพราะว่า
อืม
สวัสดีช่อง
ไม่ติด
ขอบคุณ FC ช่องต้าวลูกตาลให้แน่ สวัสดีค่ะ เสี่ยบี้สวัสดีจ้าเอาต่างคนต่างถือ
สวัสดีครับ ช่องต้าวลูกตาลได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ แม่นจ้าช่องต้าวลูกตาลจ้าฝากแน่เด้อฝาก FC เสี่ยบี้นำแน่จ้าช่องเสี่ยบี้นำแน่
ครับ ครับ จ้าฝากช่องต้าวลูกตาลด้วยครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เขาไปเบิ่งช่องต้าวลูกตาลในเด้อพี่น้องตอนนี้ยอดเท่าไหร่ผู้ติดตามน่ะ
40,000จ้า
40,000
จ้า
โอ้ มันล้ำหน้าช่องคำมอด
สะ
ลำเพลิน Official แล้วเนี่ย
บอคำมอดน่าจะ50,000แล้วคำมอดน้ำหนาแล้วจ้ะเตย3
คำมอส
เดือนแล้วจะได้40,000คำมอดไม่ถึงเดือนเลย
เขาเป็นศิลปินซุปเปอร์สตาร์ตลกดังเรื่องนี้นะ
โอ้ข้าไม่ได้ประมาณตนขนาดนั้นหรอกนะเสี่ยบี
<laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋าฟังเอา
แต่วันหนึ่งก็ชอบอัพคลิปแค่2 คลิป
อัน
ยังไม่ทำเยอะไม่ต้องรู้ดัง
อ่ะพวกเจ้าคือบ่ลงจากรถมานั่งเว้ากันซะเอาสาดบ่ค่ะ
นะ ฝนมันตก
ลง <laughs> ฝนตกแต่อยู่บ้านบ่ตกเด้เว้ย
รถมันตก
บ่ตกดอก
ก็เลยต้องนั่งอยู่ในรถกัน
วันนี้ข้าจะไม่ได้สักคลิปเลยเนี่ย
มาค่ะ มาคราวนี้มีเดินนั่งอยู่เด้อ
วันหนึ่งต้องซุป วันหนึ่งซุปเปอร์สตาร์เขาถ่ายวันละคลิป2 คลิปพอ เขาก็อ้างว่าเขาโหลดไม่ได้
<laughs>
เอาเรื่องจริงนะเสี่ยบี้ว่า
โหลดบ่ได้อีหลีแต่เข้าไปเบิ่งของเราแล้วเสี่ยบี้โหลดบ่ได้อีหลี บางครั้ง 2 ชั่วโมงเกือบ3
ก็นั่นแหละ
ชั่วโมงบางครั้ง3 ชั่วโมงอ่ะ
ข้าแต่ตัวเองก็โหลดคลิปไม่ได้โหลดคลิปไม่ได้แต่ตัวเองดูนี่มาทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกหนังโป๊มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ย <laughs> ลบลบถิ่มลบถิ่มลบถิ่ม
ข้าพูดเล่นนะอาเคีย
นี่ ไอ้เจ้าพูดเล่นหรือเจ้าพูดจริงตลอดเลย
ว่าข้าเป็นคนขี้เล่นนะ
ถ้าสังเกตหลายครั้ง
สิ่งที่ข้าพูดไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่ข้าพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละอยากให้บรรยากาศมันดูดี
ค่ะพี่น้องเบิ่ง สามคน <laughs> คุยกันสามคน
บอกใครก็ไปเชื่อเจ้าล่ะ
เอาอย่างนี้
ไหนลองดับเครื่องใหม่ดิ
ดับเครื่องใหม่นะ ถ้ามันเป็นอีกใครจะช่วยข้าวะเนี่ย
อีกคนหนึ่งช่วยเจ้าอยู่
โอ้มา
อ้าว ถ้ามันติดอ่ะ
ก็ไม่รู้
ข้าก็งงกับเจ้ามากเลยเมื่อวานผมสตาร์ทไป 4-5 รอบไม่ติด
จนข้าปวดหัวเลย
ให้วางยาเจ้าหรือเปล่า ฮะ
ข้ารู้แล้วว่าใครวางยาข้า
ใครวางยาเจ้าแน่นอนเลย ที่เมื่อวานไม่เห็นติด มันก็แปลกนะ
แปลกไหม
แปลกสิ
อ๋อ อันนี้เพิ่นใส่เฮ็ดหยังเนี่ย
ขอดมยาก่อนเขาไม่ไหวแล้ว
มัน
โอ้เหรอ
ไม่ใส่มันก็จะไม่มัน
อ๋อ อันนี้ล้อขัดมันติเนี่ย
เออ
ข้าจะปล่อย
อ๋อ ว่าอยู่ว่ากำวานหยังซะเนี่ย
เจ้าต้องระวัง
ทางนั้นขัดไปบ่เนี่ย ทางนั้นบ่ทันได้ขัด
ยังเข้าไปได้เหรือ
เจ้า
อ๋อ
มันก้ามคนเข้าไปแล้วขัดถอยหลังออกพี่แล้ว
เพราะอะไรรู้ไหม
ซุมนี้ก็มันก้าม
เจ้ากวน
ขัดถอยหลังเข้าออกพี่แล้ว ออกพุ่นก็ได้ แล้วแต่
นี่ข้าได้ iPad ใหม่
เอาพี่น้อง อย่าลืมจะไปครับ มื้อแลงนี้ครับพี่น้องครับ เทศบาล
ป๊าด โอ้ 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 ตำตัว ป๊าด ได้ iPad ใหม่ ป๊าด คือมี iPad แท้ จ้าพี่น้อง
ข้าอยากได้สีนี้ อยากได้สีนี้มาทาพื้น
โอ้
สีอะ ใส่สีอะ สีอะไร
มากนะครับ
สีเขียวเทา
ขอบคุณผู้ที่เอา iPad มาให้ใช้นะ
เออ ใช้ก็เป็นประโยชน์
ไม่ประสงค์ออกนาม
ใช้ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์
เอาไว้อ่านคอมเมนต์เวลาไลฟ์สด
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ได้ครับ
โอ้ ขอบคุณผู้สนับสนุน iPad มาให้กับอันพี่คำมอดด้วยจ้า
ไม่ประสงค์ออกนาม
อ๋อ จ้ะพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เทปูนมาได้สามรถเนาะ สามรถแล้วจ้ะ สามเที่ยวแล้ว สามรถประมาณ
9 คิว
9 คิวค่ะพี่น้องจ๋า 9 คิวก็ได้สามห้องแล้ว สามห้องสี่ห้องแล้ว ถ้านั่นก็สิประมาณเกือบสี่ห้องเนาะจ้ะ ป๊าด อย่างหนาเลย QC เพิ่นมาตรวจแล้วจ้ะ QC ของบริษัทปูนเนาะ เพิ่นมาตรวจ เพิ่นบอกว่า <laughs> รถพ่วง 18 ล้อขึ้นมาแล่นได้สบายค่ะ หายห่วงเรื่องปูนแตกปูนร้าวเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ท่านที่เป็นห่วงแล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่าคือบ่เทคาน คือบ่
โอ้ เขากินแล้ว ใช่ ฉันก็ถามเจ้าว่าเจ้าจะกิน
ให้อันวางคานเทคานให้รอบเนาะ เพื่อความแข็งแรง เดี๋ยวกันดินทรุดดินหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้คือ QC เพิ่นมาตรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่นว่ารถพ่วง 18 ล้อขึ้นมาวิ่งได้สบายค่ะ มันความหนาเท่ากับถนนหลวงเลยค่ะ 14 เซน ถนนหนาเท่า ความหนาเท่าถนนหลวงเด้อ เพิ่นว่าบ่ต้องห่วงเรื่องพื้นสิแตกสิร้าวหรือสิทรุดเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่เป็นหยังนะ
จ้ะพี่น้องคะ ได้แล้วสามคันรถจ้ะ ยังเหลืออยู่อีกสองคันรถ สองคันรถพออยู่เนาะตู้
ไปหาเขาสตาร์ท 10 เทื่อก็ติด 10 เทื่อ
สองคันรถ อีกสองคันรถพอบ่
กินยานอนพักผ่อนให้เพียงพอนะ
ฮะ อีกสองคันน่ะ
อีกสามคัน อีกสองคันเป็นเท่าไหร่
สอง หก อีก 6 คิว
เออ สองคันก็สิพอบ่พอแล้ว
เอา
คันนั้นก็สิมานั่น เอาสูสีกับสองคันน่ะ
เอา โอเค โอเค
บ่พอก็ต้องให้มันเอามาใหม่อีก
เอาค่ะ คุณ
ตลกเลย
มึงรอคันสุดท้ายก่อน
เอารอเบิ่งก่อนเนาะ บ่พอจังได๋ค่อยว่ากัน โอเค
รอคันสุดท้ายก่อน เดี๋ยวมันเหลือหน่อย
แสดงว่าเขาก็ได้เด็ดความแจ้งอยู่
เดี๋ยวคิวให้มันเอามาเพิ่มอีก
อ๋อ
มันบ่เหลือแล้วก็แล้วไป
จ้ะ จ้ะ เอาตามนั้นละค่ะเนาะ พี่น้องอีก
ก็น่าที่จะ
เหลืออีกสองคันรถเนาะ เพราะว่า QC เพิ่นมาตรวจแล้ว เพิ่นว่า 15 คิวพอก็สิพอละวะ
นี่เหลือสามคันน่ะ
สามคันก็ได้หลายเติบเด้ล่ะนี่ เบิ่งดูนั่น
ได้ครึ่งหนึ่งละ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
หนึ่ง สอง สาม
ถ้ามันบ่หนา ถ้ามันหนาส่ำนี้ก็เหลือแล้ว
บ่ ทางนั้นมันบ่สูงดอกนั่น ทางนั้นบ่หลาย
ก็
พื้นทางนั้นมันต่ำเด้ ทางนี้มันสูง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สามห้อง ตีละสามห้อง บ่เคิ่งก็แม่นน่ะ
สามห้องครึ่งแล้วก็เอาอันนี้มาท่อนกันก็ได้สามห้องครึ่ง
บัดนี้ก็หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่สามห้อง
เอาตามนั่นล่ะ บ่พอจั่งค่อยว่ากันอีกสองคัน
บ่พอก็ให้มัน
เอารอเบิ่งอีกสองคันเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งคันสุดท้ายก็ฮู้ดอก
อีกสองคันเนาะ อีกสองคันค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสูงหลาย
15 คิวตามที่เฮาโหลดไว้ล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าบัดนี้คันที่สุดท้าย คันที่ 10 คิวที่ 15 มา มันเหลือน้อยเหลือหลายส่ำใด มันปล่อยปูนหมดแล้ว มันบ่พอก็จั่งค่อยว่ากันใหม่
โอเคค่ะ ตามนั้น ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า มารอเบิ่งว่าสรุปว่าสิใช้ทั้งหมดจักคิวเนาะพี่น้อง แต่สั่งมาแล้ว 15 คิวค่ะ พบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ